อาเรโดนาอาเรโดนา ยินเสียงไอ้บางร้องเรียกอา ร้องเรียกอาพอถึงเวลาเรียกอาคาตมาด ในวันนี้มาดมีโอกาส จริงจริงปีนา อามานามีโอกาสไม่ยืดไม่หยาดเดี๋ยวจะมาดออกไป
อาเดสุรังสุรัง อาเดสุรัง
โอ้ย ไอ้ยาตายแล้วสมัติเรา
โล เอ๊ะ
ไอ้ร้อยสมัติทาแก้มแดงมันเคยควักอยู่อะ
อ้าว เราทำการแสดงเข้าใจไหม
นี่แควนไอ้ร้อยนี่ว่าของหัว
ไอ้ร้อยลาวพระ
นี่แสดงว่าคิดชั่วแล้วนี่
ไม่จ่ายนี่ล่วงปล่อยจริงนะล่วงปล่อยจริง
หลวงพ่อจริงไรนี่ถ้าไปกระทำจำเราหัวนี่ใจเที่ยงดกดิ่งนี่ครบนั่น
ศักดิ์สิทธิ์นะบอกไว้ ล่วงปล่อยจริงวัดระกัง
นั่นน่ะ ตึงดีขนาดนั้นกันเองหน่อย
ดีเลยวันนั้นกว่าป้า
ตึง
กับป้าโตกันเลย
วันป้าที่ลูกจริงนี้นะกันแล้วนะ
ป้าแต่จริงนี่
เฮ้มาเด้อวันนี้อย่าแช่อย่าชาตา
จอยอ่ะ
นี่มีความทุกข์ความเดือดร้อนใจ
เดือดร้อนได้เหล่า
วันที่กลับเมืองมากาบ้านเกิดต้องบังโดด
อะไรก็
ว่าไปถึงเมืองมากา
อะไรใกล้กาอะไรก็
ไม่ใช่ใครกาว่าไปถึงเมืองมากา เมืองไอ้ปุระเนาะ
อ๋ออะ
เมืองไอ้ปุระ
เมืองเปรตไรเหล่าจะเอ้ยไปละ
ว่าเมืองเฮยปุระเมืองมักกะเมืองละกะตะ
อะไรก็
ยัดมาก
โอ้บังอุบัตินี่ดากู
นี่ไม่ใช่สำนวนนะไม่ใช่แรงอะไรเล่นๆบังจะชวนอาสมัตินี่นะเอาไปที่บ้านเกิดของบังคือเมืองมาคาเนาะ
อ๋อเมืองมักกะ
เมืองมาคา
อ๋อนั้น
ถึงที่นี่ ถ้าบังที่ไปคนเดียวก็ไปไม่ได้แต่ต้องชวนสมาร์ทที่เป็นเพื่อนรู้ใจของบังถึงมาที่ไปมา
อ๋อ กัดใจไม่ได้เหล่าเลยบัง
โอ้โดนนี่นะสาวๆที่เมืองมาคานั่นไม่ใช่เมืองสาวๆไทยอ่ะ
ฮันน่ะไม่ใจว่าเห็นว่าแกเจ้าเจ้าแล้วนะแต่ว่าเราอันเปื่อนบังเลยเราไม่ไปไม่ได้เหล่านะ
หรือ ไอเรื่องนั้นไม่ว่าเหยียบตีนบัง
อ๋อ
ไอ้ยะ
ก็ตรวจนะบังนะ
ไม่ปลื้อเลยนะกำแตก รักษามาแล้ว
ไม่ปลื้อตื้อว่าหมดเวรหมดกรรม
ทีนี้จะไปเมืองมากะ ที่จำเป็นต้องไปเพราะว่าคิดถึงปลากับหมาเลิกคืนแล้ว
อ๋อกินตึ้งพอกับแม่
คิดถึงปลากับหมาและอีกอย่างค้าขายเมืองไทยนี่บังคับทุนยำยีมัดแล้วตอนนี้
อ๋อถ้าแดงว่ากำไรห้าไม้เลย
กำไรไรทุนก็ให้มัดแล้ว
อ๋อฮัน
ก็จำเป็นว่าจะจับเงินก้อนทุกไทย
อ่ะ
รับเมืองมาค้ากันเลย
รับมารับเมือง
บังได้เก็บเงินเอาไว้ประมาณ30 บาท
ไอ้เต่าไหนก็
30 บาท
แรงไหมตี
30
เหยียดแหม่มเจอก้าวกลองหนึ่งกับเม็ดแล้วบังเออ กูว่าไม่ตันตึงหน้าปากซอย
นั่นแหละจำเป็นจะต้องลบเมืองมาคานะ
เออ
ถึงที่นี้การที่จะไปเมืองมาคาเราจะต้องไปใต้ดับนะที่นี่บังมีหัวมีควาย
มีวัวมีควาย
มีตังไก่มีตังเป็ดมีตังแพะ
เออ
การที่นี้เราจำเป็นจะต้องจับเป็ดจับแพะนี่แหละ
จับเป็ดจับแพะ
จับลงเรือตัวเดียวใจเพราะว่าจะพาไปขายที่เมืองมาคาเนาะ
อ๋อนี่เจ้าเรียกว่าลงเรือกัน
อ๋อลงเรือเลย
ตึ
ขายเมืองไทยราคาไม่ดี
งเจอนู่นแล้วไหม
อะไรอ่ะ
ยาแกเมาเรือ
ไม่เป็นไรยาแก้เมาเรือมีไม่พื้นเชียงเคยเวียนหัวทุบโป้งเดียวโป้งเดียวรับถึงเมืองมาคาเมน
กูแค้นไม่มื่นลาวกันนั่น
นะ ถึงที่นี้ไอ้สามารถนี่ช่วยจับแปะจับเคยจับเป็ด
จับเป็ดจับไก่
เพราะว่าจำเป็นจะต้องพาไปเมืองมาคา
ป้าไปทำไรหนู
พาไปขายเลย
เอาป้าไปใกล้หนูใกล้หมีไม่ได้แล้ว
ไอ้ท้วนไก่ที่มันนกเป็ดที่มันนกก็เราจำเป็นจะต้องทำแล้วในเรือตั้งไว้กินระหว่างทาง
อ๋อ
เพราะว่าบางทีเป็ดน่ะมันช็อกมันนกอ่ะนะก็จำเป็นต้องให้สมาร์ทนี่เลยต้องเป็นคนต้อนคนเป็ด
เออ
เพราะมาร์ทนี่เป็นคนที่ชำนาญอยู่แล้วในการต้อนคนเป็ด
อ่ะ แบบว่าบายเม็ดต้นก้นเป็ด
นะ
พอนี่เป็ดมันยิงโบกเหล่า
เรือ
ว่าแกบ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 กูจีกพรุดจีกพรุดจีกพรุด
อรนะจ๊ะ อามาตจะเป็ดอามาตจะปาแปะ
จะเป็ดบางอานา
จริงอ่ะจริงอ่ะพี่น้อง
จริงอ่ะแล้วบาง
มาจะปาแปะป่าไปแน่แน่ที่ลำเรือ ก็จับไอ้เม็ดตั้งอา เป็ดตั้งอาไก่
อาจจะบาเลวบางอานา
จริงอ่ะจริงอ่ะพี่น้อง
อาจริงอ่ะเลวบางเออ
ตั้งอาเป็ดตั้งอาไก่เอ้ยจับไปกัดไล่ลำหน้าว่า
วายา วายาดีสุขาดีสุรังสุรัง อาดีสุรัง
อะไรสามารถ
เออ
ที่นั้นจับลงเรือมนาวาเม็ดแล้วตั้งเป็ดตั้งเป็ด
จับลงเรือไม่แล้ว
ตั้งไก่
ตั้งเป็ดตั้งเคย
ทีนี้ยังวัวกับควาย
อะไรก็
วัวควาย
แล้วอะ
จับแล้วจับตั้งวัวตั้งควาย
จับตั้งงัวตั้งกล้วย
ไม่ใช่ควายควายนี่ควาย
ควายกระเบือเนอะกระเบือเนอะ
เออ อะไรนั่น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 แหละ
เนี่ยมันกวางเปลือเป็นกล้วยวะกู
มาจับว่าอัดว่าบังอาจับควาย
จับงัวบางอานา
จริงอ่ะจริงอ่ะมาดน้อง
อาจ่ายแล้วบางเออ
บังอาจับควายป่าไปค่ายค่ายที่เมืองมา
ยอนังกายคำบนโยวายคำบนโยวายดีสุรังสุรัง อาดีสุรัง
นะมาเด้อ ทีนี้เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตั้งวัวตั้งควายตั้งข้าวตองเสื้อผ้าตั้งโปเปราเราก็พากันไปเที่ยวกัน
เออ
กาทีนี้มาเด้อมึงรออยู่ตรงนี้สักเดียวตา
ใช่ลาว
อ๋อเราไปกันเพื่อแต่เราบังนี่มีเมีย
อ๋อนั้น
บังมีเมียที่นั้นบังจะต้องไปตามน้องกาจีก่อน
ตามน้องจี
ตามน้องกาจีเป็นเมียรักของบัง
ฮันตุกี้ไปแล้ว
บังต้องไปเรียกน้องกาจีก่อนเพราะว่าสามารถนี่รออยู่ที่หน้าท่าเรือตรงนี้
เดี๋ยวเลย
รอย
แล้ววนโลกกูอยู่รถเลยนู
อ๋อแล้วนี่ลูกอยู่ยังลูกแล้วบังไม่รู้
ยังโลกเลย
อ๋อน่ะ
เออ
อารมาหอยก็ตามมาตามลูกมาอย่าแช่อย่าช้า
โย ไอ้ตรามอย
ไรไอ้ปอ
โอ้ลูกมึงเหรอ
มันโลกกูเหยียกปานนั้นเนอะตรามอย
ไรไอ้ปอ
โอ้รักนะจ๊ะ
เจยไอ้พอเฮ้ยแม่โลกกูมารยาทดีมานี่เดี๋ยวที่ตรามอย
เจ็ดแม่เหยียกกูเลยล่ะ
โอ้ลูกอ๋อ อะไรจะเน่มพอลูกว่าพรึไม่พูในพันเด้อ
มาตีที่นุ้ย เมื่อยแม่
โอ้ลูกอ๋อ ไอ้ยันเล็มข้าวพอกับลูกไอ้ตายโหงไปดิ ไอ้ยา
ตอดแบบมาปอกเลย แล้วนายมวกมึงไปน้อย
เจ็ดผมแขกได้มาใจมวกอ่ะ โอ้จัดน่ากลัวจริงไอ้รุ่นนี้ไอ้ว่ามันมก อารมาหจกระเจนมันตา
ไอ้
อะไร
นี่ลูกสามารถลูกสามารถจีวัดสามอย
ไอ้ยา
ถึงแม่ยังเลย
นั่นน่ะ
แม่จีวัดสมุย
โอ้นั่นน่ะแล้วได้แม่มันน่ะ
แต่ว่าตุยเย่ไปแล้ว
ตายได้แล้ว
ตายได้แล้ว
อะไร
กว้างกูโบแต่แล้ว
เจ็ดผมทำปลื้อออกมาเปลนเดียวพับเดี๋ยววะ
ตึงแต่ จงรู้มาแม่ตายปรือ
รู้
เออนั่นเลยนั่นเลย
และหลงบอกก็เลยที่แม่ตายปรือ
ตกปอทุบตาย
อะไร ไรอ่ะปลันปลื้อสมัติตีไรกับเมีย
กูไม่อ่ะ
เออ
กูไม่พอมัน
ไม่ใจปลื้อกับโลกมึงอ่ะ
มึงหลงกูไหม ถึงก่อกูพ่อมึงไหม เออมึงพ่อกูกูลูกมึง
เช่งเลยแต่ตอนที่เขาแยงเลยมึงไม่ออกมาเตียนว่าเดิมไหม แมงตายเปลือ
ไม่ เป็นมะเร็งความดันเบาหวานไขมันดีจานงามหวานเป็นกลาก
โอ้
กระดวงต่อหมากต่อมลูกมากอักเสบห้าหม้อกรุงเทพวัณโรคเรื้อรัง
โอ้ เออ
โอ้
กลากเลือนรังกังเป็นนิ้วในไตอามาปึกอามาปาดตั้งเอดตั้งเอยแต้มโรคอ้วใจตายปนเลยมึง
โอ้ตายโหงได้นะ เริ่มควรใช้ลงแล้วกันไล่โรควันนั้นเอง
กูว่าเม็ดแล้วปฏิไทย
ถ้าเป็นครูกว่าป้าตายตั้งแต่เป็นมะเร็งนู้นถ้าได้เป็นตึงเอดไหม
เออเนี่ยโหลกูร้อยไม้มึงเลยตา
ร้อยจริงหยัดปอมตำปลื้อออกมาแทนพอทำพับ ในเหมือนเปรตนั่น เหมือนในผู้ในพานนั่งนูรุงแต่แรกอะไร
ป้าไปตัดตา
เลยเหมือนจริง
ว่าได้นี่เจอได้นี่จะมาจะมอย
นั่นที่นี่นะรออยู่นี่คนนะบุตรร้องคน
รออยู่นี้
มึงอย่าหลักกินต้นคนเป็ดจะเรานะ
ก็จบกันแล้วถูกกูกับเป็ดนั้น
ไม่ได้ นะรออยู่นี่นะแต่บังไปตามกะจีคน
เออได้เดี๋ยวรออยู่นี้ต้องคนโลก
นะ มามึงรออายุอะตรงงานนี้
ตรงอันนี้บางอันนะ
บังนา
จริงอ่ะจริงอ่ะมาดน้อง
จริงอ่ะแล้วบางเออ
อยู่ตรงงานนี้บังไปเรียกกะจีก็มีรักก็
ที่โอตะกะจีกำปวนโยไว้
เดินหาเดียวนึงก็มาถึงงานหน้าห้อง
บางอันนะ
จริงอ่ะจริงอ่ะพี่น้อง
จริงแล้ว
มาถึงงานหน้าห้องตัดเรียกน้องให้มานี่จี
ที่โอจักเยกำปวนยอไว้ กำปวนยอไว้ เดโซกาเดโซรังโซรัง อาเดโซรัง
พอถึงหน้าห้องเรียกน้องกะจี
จีบังนา
จริงอ่ะจริงอ่ะจีน้อง
จริงแล้วบัง
เรียกน้องกาจีมานี่จีนี่มานี่นะตา
ที่โอจักเยกำปวนยอไว้ กำปวนยอไว้เดโซกาเดโซรังโซรัง อาเดโซรัง
อะไรนะจ๊ะน้องกะจี น้องกะจี ไม่รู้อยู่ไหนล่ะ
ก็มาเหยียบหัวเจ้าเรา
น้องกะจีนี่บังมาเรียกน้องนี่ออกมาบังตีตะน้อง
อ๋อบังเออบัง
บังแรงเลย
สอยอะบัง
คิดถึงเลย
อ๋อกิดตึงจานเนอ
คิดถึงน้องกะจีคนรวยของบังรังเหล็กเอวบังมันตักเต็นท่องอยู่
บังเออ เตือนโต๊ะหลาเลยบังเออเตือนนั้นนะ
ตัวเองออกมาจ้ะบังรออยู่นี่มานี่มัมมัมมัมมา
เออเดี๋ยวตาบังฉันเพิ่งตื่น
เฮ้ยไม่ปรือบังไม่รังเกียจมาตอนน้ำลายนั้นแล้วตัวกำจัดจุดเยย
เออจะนอกไปแล้วบังเออ
เมียบังกูตะเล่ตัวเดียวสวยเลย อย่าเคยจีบนะอย่าเคยจีบเมียบังนะแต่ถ้าตี20บังไง เอาออกมาตะน้อง
ได้ยินเสียงแจวแจวแววถึงกะจี บัง แววถึงกะจีได้ยินสามีแล้วแกร้องเรียกหา ผัวน้องผัวมาร้องเรียกหา บัง มาร้องเรียกหาตื่นจากนิทราก็เร็วพลันทันใด ที่ยกขึ้นหนังที่เอาลังพิงฟ้า บังเอาลังพิงฟ้าพระพายพัดมาก็พัดมาไรไร หยิบน้ำเอามาบ้วนปากบังเอามาบ้วนปากสาวน้อยกินมากินอยู่ในเคหา
แก้มแดงบ่ได้น่ารักน่ากลายเมียของไอ้บางไอ้บางเออเมียของไอ้บาง
หนุ่มพาปาเตตังมาเลกำป
ลุงบาง
งบัง มาเลกำปงสาวน้อยชมยงน้องโซซุ่มกำเล
ยามแดงยามแดงบ่ได้
ย
แก้มแดงบ่ได้น่ารักน่ากลายเมียของไอ้บางไอ้บางเออเมียของไอ้บาง
น้องหยิบแป้งพัดนา บังหยิบแป้งพัดนาใส่เสื้อยอยาที่นั่งยกลอนผม
แก้มแดงงามแรงบ่ได้ แก้มแดงบ่ได้น่ารักน่ากลายเมียของไอ้บางไอ้บางเออเมียของไอ้บาง
หยิบเข็มขัดมารัดให้เอวกลมบังรัดให้เอวกลมน่ารักน่าชมน้องไว้ผมดัดลอน
อามแรงแก้มแดงบ่ได้ มาแก้มแดงบ่ได้น่ารักน่ากลายเมียของไอ้บางไอ้บางเออน่าเมียของไอ้บาง
ใส่ต่างหูทองเทบังน้องเสยบังบังน้องเสยบังขายควายมาซื้อให้น้องยา
แก้มแดงอามแรงบ่ได้ งบ่ได้ น่ารักน่าคาย เมียของไอ้บัง ไอ้บังเออ เมียของไอ้บัง
น้องแต่งเสร็จก็สำเร็จก็ไม่ช้า บังเออ สำเร็จไม่ช้า มือแควกม่านผ้าว่าน้องจะออกไป
แก้มแดงงามแหลงบ่ได้ มาแก้มแดงบ่ได้ น่ารักน่าคาย เมียของไอ้บัง ไอ้บังเออ เมียของไอ้บัง